ไปต่อกันที่วัดป่าเลไลวรวิหารที่อำเภอเมืองของสุพรรณบุรีกันบ้าง เมื่อวานคนก็ไปทำบุญกันเยอะเลยค่ะ ที่วัดป่าเลไลวรวิหารจัดสัปดาห์ส่งเสริมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา เนื่องในวันมาฆบูชานะคะ มีนิทรรศการโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า มีการแข่งขันสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะตามแบบฉบับวัดป่าเลไลวรวิหารการปฏิบัติธรรมรักษาศีล ฟังเทศน์ฟังธรรม เวียนเทียนรอบวิหารองค์หลวงพ่อโต ส่งเสริมให้ครอบครัวมีความใกล้ชิด ผูกพัน สถาบันครอบครัวก็จะมีความเข้มแข็งอบอุ่นด้วยนะคะ พุทธศาสนิกชน นักท่องเที่ยว ร่วมกันทำบุญปลูกต้นไม้ เขียนคำอธิษฐานขอพรหลวงพ่อโต บนระฆังเงินระฆังทอง ตีระฆังด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ พร้อมกับรับวัตถุมงคลพระสังกัจจายมหาลาภสีขาวรุ่นแรก วัดป่าเลไลวรวิหาร โดยพระเทพสุวรรณโมลีเจ้าอาวาสนะคะ ท่านบอกว่าสำหรับวันมาฆบูชาเป็นวันแห่งความรักอันบริสุทธิ์ของพุทธบริษัททั้งปวง คือ หนึ่ง ไม่ก่อบาปกรรม สอง ทำความดีเป็นนิจ สาม ฟอกจิตบริสุทธิ์คือพุทธศาสนา และได้รับการยกย่องเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เนื่องจากเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อน คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ท่ามกลางที่ประชุมมหาสังฆสันนิบาตครั้งใหญ่ในพระพุทธศาสนา อย่างที่เราคุยกันไปตั้งแต่ในเบื้องต้นนะคะว่าเหตุการณ์สำคัญ สี่ ประการที่เกิดขึ้น พุทธศาสนิกชนทุกคนต้องทราบนะคะ พระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ประชุมกันยังวัดเวฬุวันโดยไม่ได้นัดหมาย พระสงฆ์ที่มาประชุมทั้งหมดเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือผู้ที่ได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าโดยตรง พระสงฆ์ที่มาประชุมล้วนเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาหกและวันดังกล่าวตรงกับวันเพ็ญมาฆปุรณมีดิถีขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม เช้าวันนี้ทำบุญด้วยกันค่ะ
มีการ